รถบินของ BYD ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาการจราจรที่หนาแน่นพร้อมทั้งสร้างสรรค์การเดินทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทำให้การเดินทางทั้งบนถนนและในอากาศกลายเป็นเรื่องง่ายและสะดวกสบาย ด้วยเทคโนโลยีการควบคุมการบินอัตโนมัติผู้ใช้ที่ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถใช้งานรถบินได้อย่างปลอดภัย โดยอาศัยระบบเซ็นเซอร์ที่ทันสมัยและปัญญาประดิษฐ์ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง การออกแบบที่มีลักษณะ modular ช่วยให้การบำรุงรักษาและการอัปเกรดเป็นเรื่องที่ง่ายดายรถบินนี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบรับต่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีในปัจจุบันอย่างรวดเร็ว รถบินตอบโจทย์การเดินทางระยะสั้นเป็นอย่างดีโดยเฉพาะการเดินทางระหว่างใจกลางเมือง และชานเมืองเพื่อเข้าถึงจุดหมายปลายทางที่ทั่วไปรถยนต์ไม่สามารถเข้าถึงได้ CEO ของ BYD วังชันฟูมีความมุ่งมั่นในการพัฒนารถบินเพื่อตอบสนองต่อความท้าทายด้านการจราจรและความยั่งยืนในเมืองโดยตั้งเป้าให้สิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของอนาคต รถบินของ BYD ใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบโดยผลิตมลพิษเป็นศูนย์ซึ่งช่วยลดคาร์บอนฟุตพรินท์ในการขนส่งและสนับสนุนการพัฒนาที่ยั่งยืน แม้ว่าจะแสดงศักยภาพมากมาย แต่ก็มีความท้าทายจากกฎระเบียบที่ซับซ้อนซึ่งส่งผลกระทบต่อการพัฒนาของรถบิน ซึ่งจำเป็นต้องมีนโยบายใหม่ที่สนับสนุนการสร้างสรรค์และความปลอดภัยของประชาชน การศึกษาและการสร้างความโปร่งใสเป็นสิ่งจำเป็นในการสร้างความเชื่อมั่นในสาธารณชนเกี่ยวกับรถบินรวมถึงการจัดแสดงและการทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ มีแผนการผลิตรถบินในเมืองใหญ่ของจีนในปีหน้าโดยจะค่อยๆ ขยายการผลิตเมื่อโครงสร้างพื้นฐานและกรอบกฎระเบียบมีความพร้อม แซงมอเตอร์ได้เปิดตัวรถ SUV ไฟฟ้ารุ่นแรกคือ Xing G3 ซึ่งมีฟีเจอร์ที่ทันสมัยและได้รับการออกแบบเพื่อความสะดวกสบายในการขับขี่ นอกจากนี้บริษัทได้ขยายผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมด้วยการแนะนำ Xing P7 รถยนต์ไฟฟ้าสไตล์ซีดานที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีขั้นสูงและฟังก์ชันการขับขี่อัตโนมัติ แซงมอเตอร์ยังได้เข้าสู่ตลาดสากลโดยเริ่มจากการเปิดตัวในยุโรป และมีแผนที่จะขยายไปยังตลาดสหรัฐอเมริกาเพื่อสร้างแบรนด์ในระดับนานาชาติ แซง X2 มีความสามารถในการบินแบบแนวตั้งโดยไม่จำเป็นต้องมีรันเวย์หรือพื้นที่เปิดขนาดใหญ่ทำให้มันเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับการขนส่ง ด้วยเทคโนโลยีการบินอัตโนมัติการบินกลายเป็นเรื่องง่าย และไม่ต้องการทักษะการบินสูงทำให้ยานพาหนะนี้สามารถเข้าถึงได้สำหรับทุกคน แซง X2 ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและสนับสนุนการเดินทางที่มีความยั่งยืน ซึ่งเป็นมุมมองที่สำคัญในยุคนี้ การพัฒนานวัตกรรมในการขับขี่และการบินถือเป็นปัจจัยสำคัญ โดยแซงมอเตอร์กำลังมุ่งมั่นพัฒนาระบบที่สามารถทำงานได้อย่างปลอดภัยในทั้งสองรูปแบบ การทดสอบต้นแบบอย่างเข้มงวดเพื่อให้ได้มาตรฐานด้านความปลอดภัยและประสิทธิภาพ เป็นขั้นตอนที่สำคัญในการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดตัวสู่ประชาชน แซงมอเตอร์คาดว่าจะมีการเปิดตัวโปรแกรมนำร่องก่อนการจำหน่ายในวงกว้างเพื่อให้ผู้ใช้สามารถสัมผัสประสบการณ์จริง และให้ข้อเสนอแนะแก่บริษัท
ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ